ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
กลิ่นอายของชายผู้นี้ลึกซึ้งอย่างยิ่งและเมื่อเขายืนอยู่ในระยะไกลนั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับขุนเขาที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจก้าวผ่านไปได้ตอนที่ชิงสุยและเหยียนจินยวีเดินเข้าไปชายผู้นั้นก็หันกลับมา เขาโตเต็มวัยและหล่อเหลาอย่างยิ่งยิ่งกว่าชางหายในอดีตเขาดูชรากว่าเช่นกันชิงสุยเขาไม่แปลกใจเลยที่ชายคนนี้จะมีลูกอย่างเหยียนจินยวีและเหยียนหยางเจีย แต่ชิงสุยไม่อาจคาดเดาอายุของเขาได้กลิ่นอายของเขานั้นนิ่งดังภูผาสีหน้าของเขาสงบนิ่งดุจผืนน้ำชิงสุยไม่อาจสัมผัสได้ถึงระดับการบ่มเพาะของเขาได้แต่นี่เป็นเรื่องปกติชายผู้นี้เป็นประมุขของตระกูลเหยียนและเป็นเจ้าเมืองเหยียนชิงสุยไม่อาจเดาได้เลยว่าเขาทรงพลังเพียงใด ชิงสุยรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีอายุน้อยมากนักแม้ว่าเหยียนจินยวีและเหยียนหยางเจียที่เป็นลูกๆของเขาจะยังเป็นรุ่นเยาว์อยู่ในมหาทวีปทั้งสี่นี้ผู้บ่มเพาะที่มีอายุน้อยกว่าสองร้อยปีนั้นยังถือเป็นรุ่นเยาว์อยู่พวกเขาจะสามารถรักษาความเยาว์วัยได้เป็นเวลานาน ระดับผู้พิทักษ์เทวธรรมแม้ว่าจะอยู่ในระดับต่ำที่สุดของผู้พิทักษ์เทวธรรมก็จะมีเวลาชีวิตสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีขั้นที่สองผู้พิทักษ์เทวธรรม สองพัน ปีและขั้นที่สามผู้พิทักษ์เทวธรรมจะมีอายุที่ยืนยาวกว่านั้นแต่ชิงสุยก็ไม่แน่ใจว่ามันยาวนานมากเพียงใด ท่านพ่อ เหยียนจินยวีวิ่งออกไปอย่างยินดีและกอดกับชายหนุ่มผู้นั้นความรู้สึกเช่นนี้ทำให้ชิงสุยคิดว่าหลวนหลวนอวีช่างและลูกของเขาคนอื่นๆคงคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงทุกๆคนเช่นเดียวกัน เมื่อชายผู้นี้ยิ้มขึ้นมาอย่างมีความสุขมันก็เหมือนกับความอบอุ่นของสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิเมื่อเทียบกับชางหายชายผู้นี้เป็นชายหนุ่มที่หญิงสาวทั้งหลายต่างให้ความสนใจไม่ว่าหญิงสาวผู้นั้นจะเป็นสาวใหญ่หรือสาวน้อยก็ต้องเหลียวมามองเขาและหาทางพูดคุยกับเขาสักครั้งแน่นอนว่าเหล่าชายหนุ่มนั้นไม่ได้ชอบเขาแต่ก็ชื่นชมในเสน่ห์ของเขามันเป็นกับแฟนคลับในชีวิตก่อนหน้านี้ของชิง ชิงสุยที่มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง สาวน้อยชายผู้นี้คือใครกัน เจ้าจะไม่แนะนำให้ข้าได้รู้จักหน่อยหรือ ชายผู้นั้นมองตรงมาทางชิงสุยและพยักหน้าทักทาย เขามีนามว่าชิงสุยและเป็นพี่น้องร่วมสาบานของข้าหากไม่ใช่เพราะเขาอยู่ด้วยลูกสาวของท่านคงจะไม่อาจพบท่านได้อีกเหยียนจินยวิกล่าวอย่างมีความสุขแต่น้ำเสียงของนางยังดูกังวล นางกังวลเรื่องของตระกูลเหยียนในตอนนี้ เหยียนติ่งเทียนมองไปยังชิงสุยด้วยความสนใจอย่างยิ่งชายผู้นี้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับลูกสาวของเขาและมันเป็นเรื่องที่ประหลาดใจยิ่งกว่านั้นเสียอีก เพราะว่าลูกสาวของเขาไม่มีเพื่อนต่างเพศมากนัก นางไม่ได้ใกล้ชิดชายใดที่อยู่ในวัยไล่เลี่ยกันกับนางเองนี่ทำให้เขากังวลเล็กน้อยเมื่อรู้ว่าลูกสาวของเขาไม่ได้ผิดปกติอะไรเขาก็ปล่อยให้นางใช้ชีวิตตามที่นางต้องการเพราะชีวิตนั้นยืนยาวอย่างยิ่งเสียเวลาทำเรื่องไร้สาระไปก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียมากมายแต่อย่างใด เขามองไปยังชิงสุยและสังเกตเห็นว่าระดับการบ่มเพาะของเขานั้นไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่มีพลังอำนาจที่คลุมเครืออยู่ในร่างกายของเขาเขารู้ว่าความแข็งแกร่งจริงๆของชิงสุยย่อมมากกว่าที่เขาสัมผัสได้แม้แต่เขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าทรงพลังกว่าชิงสุยหรือไม่ ใครกันที่กล้าล่วงเกินลูกสาวสุดที่รักของข้า ข้าจะไปสังหารมันซะเมื่อเหยียนติ่งเทียนกล่าวเช่นนี้เขาก็ยังสงบนิ่งอย่างยิ่งและกลิ่นอายอันเฉียบคมของเขาก็ขยายออกไป มันเป็นคลื่นที่ระเบิดแผ่กระจายออกไปในอากาศ เป็นตระกูลหยางแห่งเมืองชั้นนอกแต่พวกเขาได้ร่วมมือกับตระกูลอวีที่อยู่ในเมืองชั้นในเพื่อเตรียมที่จะทำลายตระกูลเหยียน ท่านพ่อ ท่านต้องเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ให้ดีเหยียนจินยวีรีบกล่าวทันที ตระกูลอวี เหยียนติ่งเทียนมองไปยังเหยียนจินยวีอย่างตกตะลึง ใช่แล้วท่านพ่อ ท่านต้องเชื่อที่ข้าพูดนะและต้องเตรียมตัวเร็วเข้าตระกูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้อีกข้าก็ไม่แน่ใจเหยียนจินยวีมองไปยังเหยียนติ่งเทียนและกล่าวขึ้น เอาล่ะข้าเข้าใจแล้ว ชายผู้นี้ยิ้มและกล่าวขึ้นก่อนที่เขาจะหันไปมองชิงสุยเจ้าคือชิงชิงสุยหรือ ขอบคุณที่ช่วยลูกสาวของข้าเอาไว้เพราะท่านเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับลูกสาวของข้าแล้วจงคิดว่าที่แห่งนี้เป็นบ้านของเจ้าเถิดทำตัวตามสบายนี่เป็นเรื่องฉุกละหุกหากเรื่องนี้จบลงเมื่อไรข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างดีเหยียนติ่งเทียนยิ้มและเดินเข้าไปหาชิงสุยยื่นมือของเขาออกไปและกล่าว ท่านลุงไม่จำเป็นต้องมากพิธีไปข้าเพียงทำในสิ่งที่ข้าควรทำเท่านั้น ชิงสุยยื่นมือของเขาออกไปและจับมือของชายผู้นี้ ชายผู้นี้ไม่ได้พยายามตรวจสอบระดับการบ่มเพาะของเขาเขาเดินจากไปแต่ก่อนที่เขาจะไปนั้นเขาก็หันมาหาเหยียนจินยวีและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าสาวน้อยดูแลชิงสุยให้ดี ท่านพ่อท่านต้องรีบแล้วนะเหยียนจินยวียิ้มและกล่าวเช่นนี้แต่สีหน้าของนางยังคงมีความกังวลซ่อนอยู่ ไม่ต้องกังวลไปแม้ว่าท่านลุงจะแปลกใจเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้ดูกังวลแต่อย่างใดนี่แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้เลวร้ายกว่าที่เขาได้คิดเอาไว้ชิงสุยทำให้เหยียนจินยวีมั่นใจยิ่งขึ้น มาเถอะข้าจะพาเจ้าไปหาห้องพักก่อนนี่ก็ถึงเวลาอาหารแล้วเหมือนกัน เมื่อเหยียนจินยวีได้ยินที่ชิงสุยได้พูดและเห็นว่าชิงสุยก็อยู่ที่นี่ นางก็รู้สึกสบายใจขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุยิ่งไปกว่านั้นนางได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านพ่อแล้วและเขาก็คงเตรียมการได้ในตอนนี้ ห้องที่เหยียนจินยวีพาชิงสุยมานั้นอยู่ทางด้านขวาของศาลาขนาดใหญ่แต่แม้ว่าทั้งสองอาคารนี้จะอยู่ติดกันแต่ก็ไม่ได้มีประตูที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ชิงสุยไม่ได้กังวลอะไรเขารู้สึกว่าเพราะตระกูลเหยียนนั้นสามารถขึ้นเป็นผู้นำของเมืองเหยียนมานานหลายปีพวกเขาคงฝังรากอย่างลึกในที่แห่งนี้แม้ว่าจะมีขุมพลังอำนาจจากสองสามตระกูลหรือมากกว่านั้นรวมตัวกันเข้ามาพวกเขาก็คงจะไม่พ่ายแพ้ไปง่ายๆเช่นเดียวกับที่แม้ว่าเมืองเหยียนจะร่วมมือกับเมืองขนาดใหญ่อีกหลายๆเมืองพวกเขาก็ไม่มีทางเทียบได้กับจักรวรรดิอวีได้ ดังนั้นชิงสุยจึงไม่ได้กังวลอะไรเขารู้สึกว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้สามารถรับมือได้เขาวางแผนไว้ว่าจะอยู่ที่นี่สัก สองสาม วันและหาที่ตั้งที่เหมาะสมสำหรับร้านตีเหล็กอัคนีผลาญเมคาของเขาเขาอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองขึ้นมา เหยียนหยางเจียยังมีเรื่องต่างๆที่ต้องจัดการมิฉะนั้นหากเขารู้ว่าชิงสุยมาที่นี่เขาต้องมาพบด้วยตนเองอย่างแน่นอน เหยียน เหยียนจินยวีพาชิงสุยมายังอาคารหลังนี้ทุกๆสิ่งในอาคารหลังนี้ยังคงเหมือนใหม่และภายในนั้นก็มีทุกๆอย่างที่ต้องหารได้เตรียมพร้อมเอาไว้ห้องนี้ดูอบอุ่นและสบายเรื่องเดียวที่ติดคือการตกแต่งของมันออกไปในแนวผู้หญิงเล็กน้อยแต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติเพราะที่แห่งนี้อยู่ข้างๆกับของเหยียน จินยวี เหยียนติ่งเทียนออกจากตระกูลเหยียนไปและบินออกไปทางด้านหลังสีหน้าของเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเว้นเสียแต่ว่ามันดูดุดันยิ่งขึ้นมีภูเขาเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากเหยียนติ่งเทียนและพืชพันธุ์ต่างปกคลุมหนาแน่นอย่างยิ่งบนภูเขาลูกนั้น ต้นไม้ปกคลุมยอดภูเขาทั้งหมดและไม่มีแม้แต่ถนนซักเส้นธรรมชาติในที่แห่งนี้ช่างงดงามอย่างยิ่งเหยียนติ่งเทียนมาถึงหุบเขาอันงดงามแห่งนี้หุบเขานี้ไม่ได้ใหญ่หรือเล็กเกินไปมีทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่กลางหุบเขาซึ่งมีน้ำของมันนั้นใสจนสามารถมองเห็นด้านล่างได้เลยมีปลาหลายตัวอยู่ในน้ำนั้น บางครั้งฝูงนกก็จะมาดื่มน้ำไม่มีสัตว์อสูรขนาดใหญ่ๆปรากฏตัวให้เห็นในที่แห่งนี้มีเพียงสัตว์ป่าตัวเล็กๆเท่านั้นที่มาปรากฏตัวให้เห็น มีศาลาที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบแห่งนี้มีชายชราจำนวนมากอยู่ที่นี่พวกเขาดูผ่านร้อนผ่านหนาวมากมายบางคนกำลังตกปลาบางคนกำลังเล่นหมากรุกบางคนกำลังดื่มชา เหยียนติ่งเทียนร่อนลงบนภูเขาแห่งนี้และเดินเข้ามาทันทีที่เขามาถึงชายชราหลายคนก็มองตรงมาที่เขาพวกเขายังคงทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่ต่อไปแต่พยักหน้าให้กับเหยียนติ่งเทียนแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถเข้าไปได้ กำแพงบนหุบเขาลูกนี้เต็มไปด้วยบ้านหินมากมายเหยียนติ่งเทียนคำแพงทั้งสี่ทิศทางก่อนที่จะเดินเข้าไปในบ้านหินหลังหนึ่ง ติ่งเทียนใช่ไหม เข้ามา เสียงที่แก่ชราดังออกไปมันฟังดูเป็นมิตรแต่ก็ดูเหมือนเสียงที่มาจากชายชราทั่วไป ท่านปู่ เหยียนติ่งเทียนเดินเข้าไปและโค้งคำนับเพื่อทักทายชายชรา บ้านหินหลังนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่นักแต่ก็ดูเรียบง่ายและและน่าประทับใจแต่จะบอกว่าบ้านนี้หรูหราก็คงไม่ได้มีชายชราร่างสูงและกำยำยืนอยู่ในบ้านนี้ ห้องที่เขาอยู่นี้เรียบง่ายอย่างยิ่งมีโต๊ะหินอยู่ตรงกลางและชายชราก็ยืนอยู่ที่โต๊ะนั่นเขากำลังเขียนอะไรบางอย่างด้วยพู่กันอยู่ มาเธอมาดูว่าอักษรพวกนี้ใช้ได้หรือไม่ชายชราดูเหมือนจะอารมณ์ดีในวันนี้เมื่อเขาพูดกับเหยียนติ่งเทียน บน บนแผ่นหนังสัตว์อสูรผืนใหญ่นั้นมีคำว่าความยุติธรรมอันน่าเกรงขามเขียนอยู่บนนั้น อักษรเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นด้วยพลังอันยิ่งใหญ่และปลดปล่อยกลิ่นอายอันทรงพลังออกมาเพียงแค่มองดูอักษรเหล่านี้ก็สามารถรับรู้ได้ถึงตัวตนของชายชราเลย มันเขียนขึ้นด้วยความกล้าหาญและความแข็งแรงทำให้รับรู้ได้ถึงความยุติธรรมอย่างชัดเจน ดูเหมือนว่าท่านปู่ได้ยกระดับด้านการเขียนอักษรขึ้นอีกครั้งแล้วเหยียนติ่งเทียนยิ้มและกล่าว ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าพูดแบบนี้อยู่เสมอเอาล่ะเจ้ามาที่นี่คงจะมีเหตุผลแน่นอนมีอะไรเกิดขึ้นหรือ ชายชราพาเหยียนติ่งเทียนไปอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ไม่ได้ใหญ่นักมีโต๊ะหินมีเตาขนาดเล็กวางอยู่ข้างในน้ำชาต้มอยู่บนเตานั้นและกลิ่นหอมจางๆของมันก็แผ่กระจายไปทั้งห้อง ชายชรานำแก้วกระเบื้องเคลือบออกมาสองใบและเหยียนติ่งเทียนก็รีบเติมน้ำชาลงในแก้วนั้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสองแก้วและกล่าวว่าท่านปู่ตระกูลอวีคิดจะลงมือกับพวกเราแล้ว ตระกูลอวี ฮ่าฮ่าข้ารู้ว่าพวกมันต้องไม่พอใจ พวกมันต้องคิดว่าตระกูลเหยียนของพวกเราไม่ได้ก้าวหน้ามานานหลายปีและสามารถกำจัดพวกเราออกไปได้อย่างง่ายดาย แต่ในการต่อสู้กันครั้งนี้แม้ว่าตระกูลเหยียนของเราจะชนะแต่ก็คงได้รับบาดเจ็บอย่างมาก นี่เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งนัก ชายชราหยิบแก้วชาขึ้นมาจิบเล็กน้อยและกล่าว จินยวิกลับมาแล้วในวันนี้ตระกูลหยางนั้นร่วมมือกับตระกูลอวีตระกูลหยางพยายามที่จะสังหารจินยวีแต่ผู้อาวุโสของตระกูลหยางและตระกูลบูต่างโดนจินยวีสังหาร เจ้าเด่นนั่นแข็งแกร่งขึ้นถึงเพียงนี้ ชายชราถามขึ้น นางกล่าวว่าชายหนุ่มผู้นั้นช่วยนางเอาไว้และผู้อาวุโสทั้งสี่คนต่างโดนเขาสังหารเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานของจินยวี ชายหนุ่มผู้นี้ไม่ธรรมดายิ่งนักข้ารู้จักสาวน้อยผู้นี้เป็นอย่างดีผู้คนย่อมอยากใกล้ชิดนางโดยเฉพาะเหล่าชายหนุ่ม นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยชายชราดูเหมือนจะมีความสุขมากและไม่ค่อยสนใจเรื่องของตระกูลอวี ข้ากังวลเรื่องของตระกูลอวีและได้สังเกตเขาเพียงครู่เดียวเท่านั้น ชายหนุ่มผู้นี้ซ่อนความสามารถของตนเองเอาไว้ได้อย่างดีและน่าจะมีพลังบางอย่างซ่อนเร้นเอาไว้เหยียนติ่งเทียนคิดครู่หนึ่งก่อนที่จะกล่าวขึ้น เราคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาสาวน้อยผู้นี้หัวแข็งยิ่งนักและชีวิตของนางช่างโชคดีอย่างยิ่ง นางถึงวัยที่จะแต่งงานแล้วเราควรปล่อยให้นางจัดการเรื่องนี้เอง หากนางต้องการอะไรก็ให้นางทำตามความใจนางเถิดรอยยิ้มของชายชราฉีกกว้างขึ้นอย่างเป็นมิตร ตกลงท่านปู่ เช่นนั้นเรื่องของตระกูลอวี ฮ่าฮ่าข้าจะไปยังตระกูลอวี หากพวกมันไม่โง่งม เมื่อรู้ถึงความสามารถของพวกเราพวกมันต้องไม่กล้าทำอะไรบ้าบิ่นแบบนั้น เรารู้ว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่บ้าง แต่ก็ยากที่จะทำให้พวกเขาหยุดยิ่งไปกว่านั้นพวกเรายังมีติงยี่ที่เป็นสมาชิกของจักรวรรดิและไม่มีอะไรที่เราต้องกังวล ชายชราคิดเรื่องนี้เช่นกัน ท่านปู่แม้ว่าติงยี่จะเป็นสมาชิกของจักรวรรดิตระกูลอวีก็มีบางคนที่เป็นสมาชิกของจักรวรรดิเช่นกัน ครั้งนี้พวกเขาวางแผนมาอย่างดีและไม่มีทางที่เราจะหยุดได้โดยง่ายเหยียนติ่งเทียนคิดครู่หนึ่งและกล่าวขึ้น ไม่ต้องกังวลไปข้าจะเสนอให้มีการประลองของรุ่นเยาว์ผู้แพ้จะต้องออกไปจากเมืองเหยียนชายชรากล่าวอย่างสงบนิ่ง การประลองของรุ่นเยาว์เป็นการประลองระหว่างรุ่นเยาว์ในตระกูลมันจะเป็นการตัดสินว่าตระกูลใดจะทรงพลังกว่ากันในอนาคต ดังนั้นรุ่นเยาว์ที่ทรงพลังในตระกูลจะเป็นการการันตีว่าตระกูลจะยิ่งใหญ่ในอนาคตแน่นอนว่าตระกูลก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องรุ่นเยาว์ที่โดดเด่นของตระกูลรวมถึงให้ผู้บ่มเพาะระดับผู้พิทักษ์เทวธรรมปกป้องพวกเขา เช่นนั้นก็ดี มันจะดียิ่งขึ้นหากเราสามารถจัดการประลองของรุ่นเยาว์ให้มีรอบประลองไม่ต้องมากนักเฮอนี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากยิ่งนัก ตระกูลเหยียนได้รับความเดือดร้อนมากมายจากดินแดนเพลิงอัคคีและปัญหาอื่นๆข้าสงสัยว่าพวกเขาจะยอมรับเรื่องนี้หรือไม่เหยียนติ่งเทียนกล่าวอย่างขมขื่น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ